เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ สอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ทั้งการงานและการเงินดีมากๆพอๆกัน จะมีรายได้มากมายจากการทำงานจะทำให้คุณมีเงินเหลือเก็บ เรื่องของการงาน จังหวะดีๆในเรื่องของงานจะเข้ามาให้คุณมีโอกาสใหม่ๆ หรือมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักระวังเจอเรื่องที่ทำให้คุณผิดใจกันเล็กน้อย แต่ก็จะผ่านไปได้ ส่วนคนโสดมีใครบางคนเข้ามาทำความรู้จักในช่วงนี้ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงินช่วงนี้ควรแบ่งการบริหารการเงินให้ดี เพราะคุณมีงานหลายอย่าง ค่าตอบแทนที่ได้จะมีมากมายเข้ามา เรื่องของการงานการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ความอุตสาหะของคุณในอดีตผลให้คุณประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้จะมีรักรักดีๆ เกลียดเกลียดทะเลาะทะเลาะกัน แต่สามารถปรับจูนเข้ากันได้ ยังมีบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันอยู่ แต่ก็ไม่เป็นปัญหาส่วนคนโสดมีคนแวะเวียนเข้ามาทำความรู้จัก และตัวคุณเองก็อยากรู้จักเขามากขึ้น สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน ระยะนี้มีเงินเข้ามามากเท่าไหร่ก็ไม่พอ เพราะมีค่าใช้จ่ายเต็มไปหมด เรื่องของการงานต้องโฟกัสเรื่องของความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณให้หนักเป็นพิเศษ เพราะยังมีปัญหาบางอย่างอยู่ คุณต้องใช้ความพยายามให้มาก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ สถานการณ์บางอย่างทำให้คู่ของคุณ ทะเลาะกันเป็นเรื่องเล่นตลอด แต่ในความสัมพันธ์ก็ยังเหนียวแน่น ส่วนคนโสดอยู่ดีๆ มีคนเข้ามารักมาชอบ ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปก่อนสำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน มีเงินเข้ามามากมายในตอนนี้ได้จับเงินก้อนโต เพราะฉะนั้นแล้วควรบริหารจัดการเงินให้ดี เรื่องของการงาน เจองานยากงานหนักท้าทายความสามารถแบบสุดๆ ขอให้คุณสู้ต่อไปแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์ตอนนี้ ดีๆ ร้ายๆ แต่ทุกอย่างก็สามารถจูนเข้ากันได้ ส่วนคนโสดมีงานเข้า คุณสามารถทำงานได้เยอะมากขึ้นจนลืมเรื่องของความรักไปเลย สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน รายได้ตอนนี้เข้ามาไม่ขาดมือ แต่ในเรื่องของรายจ่ายมีมากมายเต็มไปหมด เรื่อง เรื่องของการงานมีโอกาสได้จับงานหลายมือ ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามารุมที่ตัวคุณเต็มไปหมด เหนื่อยสายตัวแทบขาดแต่ก็สู้ไม่ถอย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักบรรยากาศจะกลับมาชื่นมื่นอีกครั้ง หลังจากที่เจอมรสุมมาเยอะแยะมากมาย คนโสดมีแนวโน้มจะได้เจอความรักครั้งใหม่ แต่เป็นความรักที่โรแมนติกมากๆสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงินช่วงนี้เป็นความสมบูรณ์พูนสุข คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง เงินหลั่งไหลเข้ามามากมาย เรื่องของการงานความสุขทยอยเข้ามาต่อเนื่อง คุณสามารถจัดการได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานหลักหรืองานเสริม หน้าที่การงานของคุณก็เจริญรุ่งเรือง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเร็วๆนี้จะมีข่าวดีเข้ามาทำให้ชื่นใจ ส่วนคนโสดตอนนี้เวลาของคุณมาถึงแล้ว เพราะจะมีคนของหัวใจเดินทางเข้ามาหาคุณสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงินโดดเด่นเป็นพิเศษ คุณจะรับทรัพย์แบบรัวๆ เรื่องบริหาร ถ้าบริหารจัดการเรื่องเงินดีๆแล้วคุณจะยิ่งแฮปปี้และมีเงินมากขึ้น เรื่องของการงานต้องสู้เพียงลำพังแม้ว่าคนรอบข้างจะมีมากมายก็ตาม แต่คุณต้องพึ่งตัวเองเป็นหลัก ขอให้อดทนและพยายามต่อไป เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักไม่ค่อยราบรื่นเหมือนเดิมเหมือนที่ผ่านมา ถ้าเปิดใจคุยกันทุกอย่างก็จะดีขึ้น ส่วนคนโสดยังชิลอยู่ ไม่ได้รีบร้อนเรื่องของความรัก ดวงวันนี้ ดวงรายวัน คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ